สวัสดีครับ ชาว Socialcam นะครับ วันนี้พบผมนายกุลยุทธพิมพิสิทธิ์นะครับ นักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี สาขาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษานะครับ รหัสประจำชั้นเรียน n54b32 นะครับ วันนี้ผมจะพาไปพบกับเสียงแห่งชีวิตนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองด้วยครับ
ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพินพิมานพิมพิสิทธิ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องบูมค่ะ
น้องบูมจะมาโชว์เสียงแห่งชีวิตของน้องบูมยังไงล่ะครับ
ก็นี่เป็นรางวัลเบื้องต้นของน้องบูมอะค่ะ แต่เดี๋ยวกำลังจะมีอีกมากมายนะคะ เดี๋ยวไปตามไปดูกันนะคะว่าน้องบูมมีเป็นอะไรที่เป็นเสียงแห่งชีวิตค่ะ
ทุกคำบ่นว่าคือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนักกลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสนเพียรเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู
โอ้โห เป็นยังไงบ้างครับ วันนี้นะครับ น้องบูมนะครับเสียงแห่งชีวิตของเรานะครับ น้องบูมครับรู้ได้ข่าวว่าน้องบูมได้ไปประกวดในเวทีอะไรมามากมายนะครับ
ก็ไปรายการตีสิบชิงช้าสวรรค์ค่ะ
ครับผมนี่ครับความสามารถของเรานะครับ แล้วก็ มีได้ข่าวว่าได้รับถ้วยรางวัลจาก อะไรนะครับ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ
อ๋อครับผม
ก็ทุกท่านคงจะทราบกันดีแล้วนะคะว่าเสียงแห่งชีวิตของน้องบูมคืออะไร ซึ่งก็คือเสียงแห่งการร้องเพลงค่ะ